แอฟเผยภาพล่าสุดน้องปีใหม่โตเป็นสาวสวยเหมือนแม่เป๊ะ บอกเลยว่ายิ่งโตยิ่งสวยจริงๆสำหรับน้องปีใหม่ลูกสาวของแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญและอดีตสามี สงกรานต์เตชะณรงค์ล่าสุดแม่แอฟเผยภาพลูกสาวซึ่งเป็นรูปที่แอฟเดินอยู่กับลูกสาวและงานนี้บอกเลยว่าน้องปีใหม่ โตเป็นสาวสูงเกือบเท่าคุณแม่แล้วอีกไม่กี่ปีต้องสูงแซงหน้าคุณแม่ไปแน่ๆ ที่สำคัญนี่คืออนาคตนางเอกแถวหน้าของวงการบันเทิงแน่นอน แอฟเผยภาพล่าสุดน้องปีใหม่โตเป็นสาวสวยเหมือนแม่เป๊ะ บอกเลยว่ายิ่งโตยิ่งสวยจริงๆสำหรับน้องปีใหม่ลูกสาวของแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญและอดีตสามี สงกรานต์เตชะณรงค์ล่าสุดแม่แอฟเผยภาพลูกสาวซึ่งเป็นรูปที่แอฟเดินอยู่กับลูกสาวและงานนี้บอกเลยว่าน้องปีใหม่ โตเป็นสาวสูงเกือบเท่าคุณแม่แล้วอีกไม่กี่ปีต้องสูงแซงหน้าคุณแม่ไปแน่ๆ ที่สำคัญนี่คืออนาคตนางเอกแถวหน้าของวงการบันเทิงแน่นอน